ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปีศาจหมูออนทัวร์ครับ วันนี้นะครับ EP นี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปเที่ยวด้วยกันครับที่ เขตบริหารพิเศษฮ่องกงนะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆก็คือฮ่องกงนั่นแหละครับ และนี่คือครั้งแรกนะครับที่ มีโอกาสได้ไปที่ฮ่องกงนะครับ ก็จะเป็นยังไงนั้นก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ เราเริ่มต้นกันที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ ไฟล์ออกเดินทางก็คือตี 3:15ครับ ตอนนี้เช็คอินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เดินทางกับสายการบิน Getaway Air นะครับ ก็สะดวกสบายครับ เคาน์เตอร์เช็คอินก็บริการได้อย่างรวดเร็วนะครับ ของผมก็มีการเช็คอินออนไลน์มาล่วงหน้าแล้วนะครับเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมานะครับ สามารถเช็คอินออนไลน์ด้วยตัวเองนะครับ ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ของทาง Getaway Air นะครับ ก็จะเปิดให้เช็คอินออนไลน์เนี่ย 24 ชั่วโมงก่อนเครื่องออกนะครับ ก็สะดวกดีนะครับ ที่สำคัญนะครับเซอร์ไพรส์มากก็คือได้เลือกที่นั่งนะครับ โดยที่ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ตอนที่เราเช็คอินนะครับ เขาก็จะให้เลือกที่นั่ง ครับเซอร์ไพรส์มากได้เลือกที่นั่งริมหน้าต่างด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา ไปผ่านพิธีการทางตม.ครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งครับ
自動跌下。請用力拉下面罩，蓋於你嘅口、鼻上邊，調校到合。
Home, and if you're continuing on, safe onward journey. Thank you.
บ๊ายบาย ครับตอนนี้เราผ่านตม.ที่ฮ่องกงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อ บัตรออคโตพุสนะครับ ก็ เคาน์เตอร์ ขายตั๋วก็เปิดแล้วนะครับพอดีเลย ก็เดี๋ยวเราซื้อตั๋วตรงนี้ก่อน ซื้อบัตรออคโตพุสนะครับ เพื่อที่จะเข้าเมืองนะครับ 我要这个
八达通哦，好，
一个人
哦好的，这个护照不用，对，200块就可以了，
啊โอเค
护照不用。Thank you。
谢谢โอเคครับได้มาแล้วบัตรออคโตพุส นี่นะครับ โอเคครับเรียบร้อยดีก็ค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงเดี๋ยวเรา เดินไปที่ ขึ้นรถเมล์กันดีกว่าครับ เพราะว่าเราจะ เข้าเมืองด้วยรถเมล์นะครับ เดี๋ยวเรามาดู โปรแกรมแรกก่อน ว่าไปไหน โปรแกรมแรกที่ plan ไว้นะครับก็จะเป็น นั่งรถเมล์ไปที่เกาะลันเตาโอเคไป เราต้องรีบไปละ เราก็เดินตามป้าย ไปเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้อยากจะเข้าห้องน้ำมากเลยลืมเข้าห้องน้ำออกมาจากตม.แล้วก็ลืมนะ โอเค ก่อนอื่นเลยเราก็จะไปดู ว่าสายเราจะนั่งสาย S1 นะครับจาก airport เนี่ยไปที่ สถานีตุงชุง ไปแล้ว ตุงชุง station Green Zone นะครับโซนสีเขียว S1 ไป เราก็ไปหา Green Zone นี่นะครับ เขาบอกว่าให้ดูตามเสาเนี่ยถ้า Green Zone ก็ จะเป็น สีเขียวๆอย่างนี้นะ นะครับ มาพอดี ไป นะครับ โอเคเรามาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเรา เดินไปขึ้นกระเช้านองปิงกันครับตรงโน้นนะ ไม่แน่ใจว่าเขาเปิดกี่โมงนะครับ เราจองผ่าน คุกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนี่นะครับที่เราจองไว้ แล้วขึ้นบันไดเลื่อน ไปที่โอ้ตอนนี้อยากเข้าห้องน้ำครับ วันนี้ฝนเพิ่งตก ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับฟ้าอาจจะยังไม่ทันเปิดเดี๋ยวดูว่าข้างบนเป็นยังไง นะภาวนาว่า ให้ฟ้าเปิด ตอนนี้ กระเช้า ยังไม่เปิดนะครับ เขาเปิด 9:30 ตอนนี้ 8:30 เรา จองแบบ standard มาครับ ไป standard คริสตัลนี่แถวจะยาวนะ แถวจะยาวมาก แบบ standard นี่จะแป๊บเดียว ตอนนี้เหงื่อแตกซกแล้วฮะ ครับเมื่อครู่นี้ออกไปเข้าห้องน้ำ ครับตอนนั้นเราอยู่ตรงนู้นนะครับมีอยู่ประมาณ 4-5 คน พอออกไปเข้าห้องน้ำกลับมาโดย เต็มละ <laughs> ก็เราก็ใช้ voucher ที่เราได้มาจากทางคุกนะครับซึ่งเป็น QR code ก็สามารถสแกนผ่านเครื่องได้เลยนะครับ ของเราซื้อแบบ standard นะครับก็ไม่ได้เน้นอะไรมากมายครับก็นั่งแบบธรรมดาขากลับเดี๋ยวเรานั่งรถเมล์กลับลงมานะครับ โอเคครับเราลงมาจากกระเช้าแล้วนะครับตอนนี้เราจะเดินไปที่ หมู่บ้านนองปิงนะครับเพื่อไหว้สักการะ พระใหญ่
เนี่ยให้หลาน
ตอนนี้ตอนเช้านะครับ9 โมงกว่าแล้ว9 โมงกว่าแล้วแต่ว่า เหมือนฝนจะตกนะครับก็ภาวนา อย่าให้ฝนตกเลย ครับ โอเค นี่ก็ บอกตามตรงว่าเพิ่งมาครั้งแรกนะครับแต่ว่า ไม่ยากเกินนะครับไม่ยากเกิน ครับคนมาครั้งแรก เชื่อว่าทุกคนนั้น มาถูกแน่นอน นี่นะครับเรามาถึงแล้วนะครับนั่งกระเช้ามานะครับ ผ่านประตูนี้ไปก็เป็นเขตของวัด พระใหญ่เทียนฐานนะครับ นี่ก็เหมือนเป็นประตูวัดนะครับ ก็ตามความเชื่อของชาวจีนคือก้าวเท้าซ้ายเข้าไป นะครับ โอเค นี่ก็มีน้ำมีเครื่องดื่มอะไรขายนะครับ ร้านค้า เดี๋ยวเรารีบไปไหว้พระก่อนเพราะว่า เดี๋ยวฝนจะตกครับกลัวว่าฝนจะตกก่อน โอเค นี่ครับเราก็มาถึงตรงสถานที่ที่ เขาแนะนำให้ ขอพรนะครับตรงบริเวณนี้นะครับ เพราะจุดนี้เรียกว่าเป็นจุดที่ มีฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดนะครับ เราคงไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะครับ ไม่ได้ขึ้นไปนะเพราะว่า ต้องไปหลายที่มากเลยนะครับ เราจะนั่งรถเมล์นะครับไปที่ หมู่บ้านชาวประมงตายโอนะ โอเค เราไปขึ้นรถเมล์กัน โอเคครับตอนนี้อากาศ ค่อนข้าง ร้อนตอนนี้เหงื่อโซกแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าเดิน เดินมากนะครับ ก็ เตรียมผ้าเช็ดหน้ามาด้วยก็ดีนะครับ ตอนนี้แบตก็ใกล้จะหมดแล้วระหว่างทางที่นั่งรถเมล์ไปอาจจะใช้ power bank ชาร์จไปก่อน ครับ ระหว่างทางเดี๋ยวอาจจะใช้กล้องอีกตัวหนึ่ง มือถืออีกเครื่องหนึ่งแหละถ่าย บรรยากาศไปนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยมากันค่อนข้างเยอะแล้วครับ ถ้ามาแต่เช้านะครับคนไม่ค่อยเยอะเนี่ยก็ ทำให้เราถ่ายรูปอะไรได้ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคไป ตอนนี้เราอยู่ที่วัดกังหันนะครับ หรือว่าวัดแชกงหมิวนะครับ เดินทางมาถึงที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ ทางเข้านะครับ มี ธูปเทียนบูชานะครับ ก็ ซื้อได้ตรงนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไป สักการะข้างในกัน ก็ได้มาแล้วนะครับ ชุดไหว้ อันนี้นะครับ 90 เหรียญครับ โอเคเดี๋ยวเราไปไหว้กันก่อนดีกว่า ครับตอนนี้เราเสร็จสิ้นภารกิจจากวัดแชกงหมิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสักการะ ก็ เป็นการทำบุญเป็นสิริมงคลนะครับ ตรงนี้ครับ คือไม่ค่อยสะดวกที่จะถือกล้องขึ้นมาถ่ายสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าของมันเยอะแล้วก็ อะไรหลายอย่างมันค่อนข้างวุ่นวายไปหมดเลยครับ เดี๋ยว หลังจากนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปที่วัด หวังต้าเซียนครับ เดี๋ยวตอนนี้เราเดินทางไปที่สถานที่ต่อไปนั่นก็คือวัดหวังต้าเซียนครับ ตอนนี้ฝนตกหนัก ฝนตกนะครับที่ บริเวณวัดหวังต้าเซียน ครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายนะ คนนะ โอเคสภาพอากาศ แปรปรวนช่วงนี้ อันนี้ก็มาถึงจิมซาจุยอีกแล้วนะครับ เรากำลังจะ ไปเช็คอินเข้าที่พัก ครับ ดีหน่อยที่ ฝนหยุดแล้วนะครับ ข้างบนนี้ ตึกของเราอยู่ ข้างหน้าเนี่ยครับ ชงกิ้งแมนชั่น ตอนนี้เวลาล่วงเลยไปค่อนข้างเยอะนะครับ มันผิดพลาด ผิดแผนเยอะเลย เดี๋ยวเราก็จะรอข้ามไปฝั่งนู้น นี่ครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เลย ผิดแผนไปหมดครับ แล้วก็ ตึกสีรุ้งก็เดี๋ยว ค่อยว่ากัน พรุ่งนี้อาจจะไปเก็บ นะครับ เนี่ย
Skechers can set you free. Just dream it.
นี่นะครับ ก็ ดูๆแล้วก็คล้ายๆ Community Mall นะครับ ด้านล่าง มีทั้งร้านค้า ร้านแลกเงิน นะครับ ร้านขายของอะไรต่างๆ ก่อนอื่นเราเข้ามาเราต้องหาบล็อก B ก่อนเนี่ยครับ เดินตามป้ายไป ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะ แล้วก็ไม่ค่อยได้เห็น เรียกว่าไม่เห็นเลยดีกว่า พยายามหารีวิวใน YouTube แล้ว ก็ไม่เจอ เนี่ยครับบล็อก B บล็อก B เขาบอกเดินตรงไป บล็อก B บล็อก B ที่นี่มีหมดเลยของiPhone ครับและนี่ก็พอออกจากลิฟต์มานะครับ เราเลี้ยวขวา ลักษณะห้องที่นี่มันคล้ายๆกันเลยนะครับ มีหลายนี่เลย หนูของเราก็จะอยู่ นะครับ B1 B2 นี่แหละ